บายดีพี่น้อง
โอ้ย
เบิดสุผู้สุคน สังเกตเบิ่งทางที่มันพามา ทางดีๆ มันบ่พาไป มันชอบ
นรก สองหลังมาด้วยนี่ เนาะ
เขาบอกว่าสุด
จับดีๆ มุมนี่นะ มันงาม
อันนี้จะเป็น
อันนี้ก็หลังนี้งามๆ
หมู่บ้าน
ความเงียบสงบพี่น้องเอ้ย ของหมู่บ้านชนบทบ้านนอก
เงียบ เนาะ ส่วนใหญ่ยามไฮ่ยามนานี่ เขาเจ้าออกไปอยู่ไฮ่อยู่นาเบิด บ่ค่อยนี่ดอก บ่ค่อยมีคนเท่าไหร่ จะสิเงียบแบบนี้แหละ ใครอยู่ก็อยู่เฮือนไผเฮือนมัน สังเกตเบิ่งแต่ละเฮือนน่ะ แทบบ่เห็นคนเลยนะ จักเขาเจ้าไปไส ออกไฮ่ออกนาเบิดแล้ว
ปานนั้นก็มีคนเที่ยวเฉยเลยเป็ดอยู่ อันนี้จะเป็นบ้านสีสว่างพี่น้อง
บ้านใกล้กัน ติดกับบ้านนาโมง บ้านสีสว่าง
ก็เลยเอิ้นว่าสีสว่างนาโมง
หลายคนก็สิงง
มันบ้านเดียวกันติ
สีสว่างนาโมง เวลาเขาเว้าแล้วเขาสิเว้าติดกัน เป็นบ้านติดกัน เพื่อซื่อแบบ เอิ้นควบกันนะ
นาคำนาพวก นาพวกนาคำ
เป็นบ้านที่ย้ายออกมา อุ้ย บ่แม่นย้าย บ่แม่นย้ายออกมาจากนี่กันบ่
เอาเจีย
อันโน พระเจ้า
โอ้ มันใช่ไหมนี่
เออ ให้ตายเถอะท่านผู้ชม กูจะไม่ยอมลง มึงลงเถอะ ย่านเปียกเนาะ
มึงไม่คิดจะลงเดินเลยเหรอ ฮะ
เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปหาอะไรกินแซ่บๆ เอา <laughs> แม่นบ่
พาไปกินชาบู
กินช่างตัดผมเอา
เอ้า
นี่
เอามึง
มันแผนสูง
เออ
เดี๋ยวเฮาสิไปตัดผมในเฮือนช่าง
จะเปิดหรือเปล่า
ต้องเปิดสิ เพราะว่ามัน เขาทำงานตรงนี้
จ่อยเลย จ่อยมาก
มักช่างตัดผม อย่าว่าแต่มันทำมึงก็มัก
โอ้ เออ
เอา
เอา มางูเอา
ใคร ลูกเจ๊ดำ ลงมา
มาเจาะตันทางในนี้เนาะ
บ่ตันดอก เขาเจ้าบ่ค่อยเข้าไป คือบ่ลงมา
รอคิว
สิมาตัดผมพี่น้องเอ๋ย
ร้านประจำของเรา กราบสวัสดีท่านผู้ชม ตัดเล็บด้วยนะ หือ อย่ามาซ้อกับเล็บฉัน
เอา คืออย่างหังกับโกนหัวว่างบ่กี่มื้อนี่ คือมาตัดผมอีกแล้ว
จะมันตัดไปเพื่อหยัง แต่มันโกนหัวไปเลย นี่เฮ้ย มาบัดนี้ มีคานขึ้นมา
เออ ปรับปรุงร้านใหม่
ต่อไปก็จะเป็นห้องแอร์
ถ้าห้องแอร์สิบ่หัวละ 100 บ่
เอาก็จะได้มาตัดอยู่ ฮ้านห้องแอร์บัดนี้
ฮ้านประจำหมู่บ้าน
สาม สี่ ห้า หก หมู่บ้าน นั่นก็จะเป็นน้ำสาง
เอาแม่นบ่
น้ำสาง ขามาก็สามารถตักกินได้เลย น้ำบ่อ อยู่ใน บอกให้งง เอา ก็งง อย่าคือแบบว่า อย่าคือน้ำสางแบบแถวแก่งกอกนะ ก็จะสกวาดลงไปตรงนี้ แล้วก็ใส่แท่ง ใส่แท่งแล้วก็ได้พุงลงไปใกล้ๆ นะ ตะกี้ของเขา ตัดหูมานำแน่ เวลาเอิ้นนะ มันสิตี มันหูนะ
หัวละ 5,000 กีบ
จักแล้วจะว่าขึ้นแล้ว
ยัง ยัง ยัง
ราคาเก่า
ราคาเก่า นี่แหละ
บ่ยอมขึ้น
หัวละ 20 บาทพี่น้อง
ประท้วงอยู่แบบว่า ลูกค้าประท้วงอยู่ให้ขึ้นราคาก็บ่ยอมขึ้นเลย มื้อนี้สิพาบ่าวหมีน้องของผีกากี มาแปลงโฉม <laughs> ผีกากี คือจะคือว่านางหลง หลงหรือเปล่า ผีปีศาจ ทางใดทางเมือพะนะ มีการถาม ยังบ่ได้แล้วเด้งั้น นี่ เอาน้ำหมักเฮือนแบบนี้ มันเย็นดี นี่แหละ แต่ว่าเฮือนหลังนี้กับหลังนั้นนะ หลังนั้นก็โอเคเลย โล่งโล่ง
โล่ง เป็นเฮือนแบบโบราณนะ
ก็บ่ได้โบราณดอก สมัยตะกี้ ตั้งแต่เฮายังน้อย คันโบราณนะต้องหลังคา ต้องเฮ็ดด้วยไม้ บักงัว โอ้ย ผมบ่มีก็บ่แล้วจักเทื่อนะมึงนี่เนาะ
ตัดอยู่ว่าจะเพิ่งนี่ เบอร์ 3 แล้วเนาะ
เบอร์ 4
เบอร์ 4
เริ่มสิเป็นแม่ชีแล้วพี่น้อง ห่มขาวเข้าไปแบบนี้ แม่ชี แม่ชีมี น้องของแม่ชีอมรากากี 90% 99% สิแล้วแล้วพี่น้อง สิแล้วแล้ว กำลังจะดูดี หวาดเสียวมีดโกน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เสร็จสมบูรณ์ โอเค คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเอ้ย ดูดีหรือบ่ ดูดีหรือยัง คอมเมนต์กันเข้ามารัวๆ มึงจะหลับตาทำไม
เรียบร้อยแล้ว
ช่างบ่ได้อาบน้ำบ่ ฮะ ไปอาบน้ำไหม
เดี๋ยวมึงอย่างนี้อ่ะ 5,000 กีบพี่น้อง หัวละ 20 บาท
แล้วล่ะพี่น้อง ก็สิได้เมือ สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ เออ เอา จับ
บ่ได้ว่างนะพี่น้อง มีคิวจ่อตลอด แต่หัวละ 20 บาทนี่ก็ถือว่าถูกเนาะ แต่เพิ่นก็อยู่ได้ของเพิ่น แต่บ่ได้เฉพาะอันเพิ่นตัดผมอย่างเดียวนะ เพิ่นเฮ็ดร้านซ่อมมอไซค์นำ
ที่บ้านสว่างเนาะ ท่านใกล้เคียงก็สามารถมาใช้บริการได้
เพราะว่าบ่แม่นสองสามหมู่บ้านบ่ที่มาใช้บริการอยู่นี่ โอ้ย
โอ้ย
ทาง พอฝนตกแล้วก็เละตุ้มเปละ
ถ่ายถึงเฮือนคนที่ถ่ายถึงทาง
โฟกัสหนทาง
ทางมันตายนี่
เอ้า อันนี้ฮ้านหยัง ฮ้านเสริมสวยบ่นี่ ฮะ คือฮ้านตัดผม
ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม พ้อกันคลิปหน้าก็เกี่ยวข้าวบัดนี้
ไปแล้วพี่น้อง